มาปิดท้ายกันที่การเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานพิทักษ์สัตว์ป่าแห่งหนึ่งนะคะบอกว่าตลอดช่วง 40 ปีที่ผ่านมานี้ประชากรสัตว์ป่าทั่วโลกลดจำนวนลงมากถึง 58% เลยค่ะสาเหตุหลักๆก็มาจากการบุกรุกพื้นที่ป่านะคะรวมไปถึงการฆ่าสัตว์เพื่อเอาอวัยวะของสัตว์ด้วยแล้วก็ปัญหาโลกร้อน รายงานสิ่งแวดล้อมฉบับล่าสุดของสมาคมอนุรักษ์สัตว์แห่งกรุงลอนดอนหรือว่า ZSL และกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ WWF บอกว่าประชากรสัตว์ป่าทั่วโลกมีจำนวนลดลง 58% เลยค่ะนับตั้งแต่ปี 2513 รายงานได้บอกนะคะว่าบรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบแม่น้ำและก็พื้นที่ป่าชายเลนขณะนี้มีจำนวนน้อยลงมากทีเดียวค่ะซึ่ง ZSL และ WWF บอกถึงสาเหตุที่ทำให้ประชากรสัตว์ป่าลดลงว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์นี่แหละค่ะเป็นหลักเพราะว่าเข้าไปรุกล้ำพื้นที่ธรรมชาติและก็ประชากรสัตว์ป่าถึงการรวมไปถึงการบุกที่อยู่อาศัยของสัตว์การซื้อขายสัตว์ป่าปัญหามลพิษและก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะนอกจากนี้ยังเตือนด้วยว่าถ้าหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปภายในปี 2563 จำนวนสัตว์ป่าอาจจะลดลงถึง 2 ใน 3 ของขณะนี้ค่ะซึ่งดร.ไมค์ บาเรตหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์และนโยบายของ WWF บอกว่าประชากรสัตว์ป่าจะลดลงต่อเนื่องเลยนะคะภายใต้สถานการณ์ที่มนุษย์ยังคงใช้ชีวิตปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นับจนถึงตอนนี้เขาคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่มนุษย์จะต้องช่วยการรักษาประชากรสัตว์ป่าโดยไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปและย้ำด้วยนะคะว่าจำนวนประชากรสัตว์ป่าหลังจากนี้จะขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์เพียงอย่างเดียวค่ะ การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่คุณผู้ชมและดิฉันด้วยสามารถทำได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยค่ะ